สวัสดีค่ะทุกคน ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กจ้า วันนี้ป้าโมนาจะพาชมเครื่องมืออุปกรณ์ทำงานจ้า
วิธีการใช้เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ หินวิเศษนะคะ เห็นไหมคะ จะมีรอยวินวินไปแล้วนะคะ วินวินนะคะ ป้าโมนาจะพาชมนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำที่ป้าโมนารับผิดชอบนะคะ ที่เราจะใช้เนี่ยหินตัวเนี้ยแต่ก่อนนะคะ ตรงขอบน้ำเนี่ย ขอบน้ำข้างๆเนี่ย เขาจะมีคราบเหลืองนะคะ ถ้าเราเขาเรียกว่าอะไร เหมือน ถ้ามัน ถูกปิดค้างหรือแช่ไว้นานๆ เช่นช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงที่ ปิดหลายๆวันนะคะ มันจะมีคราบเหลืองๆที่ขอบนะคะ ป้าโมนาก็จะใช้ตัวนี้ ถูถูถูอย่างนี้เลยนะคะ ถูถูถูอย่างนี้เลย ถูให้รอบเลยนะคะ ถูให้รอบ แล้วมันก็จะสะอาดนะคะ มันก็จะสะอาด อันนี้ก็คือขั้นตอนการขัดนะคะ แต่ใช้ทุกวันทุกวัน ทำทุกวันน่ะ ก็คือเราก็ใส่น้ำยาแล้วก็ขัดทุกวันนั่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำจ้า เครื่องมือต่างประเทศมีเยอะนะคะ นอกจากหินแล้วนะคะ หินแล้วก็ยังมี ที่ปั่นรูเล็กรูน้อยไว้แหย่ตามรูตามอะไรร่องน้ำนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับในห้องน้ำ มีแม้กระทั่งที่ขัดนะคะ ที่ไว้เวลา มี อะไรที่ต้องขัด เช่นหมากฝรั่ง เช่นอะไรที่มันติดพื้น เราก็ขัดไปเลยนะคะ นี่จะเป็นขัดไปเลยเนาะ มีมากมายนะคะ หลากหลายอย่าง เอาไว้ใช้ มากมายเลยค่ะ เครื่องมือมากมายนะคะ น้ำยงน้ำยาเราก็ใช้เยอะ ป้าโมนาเคยทำคลิปไปมั่งแล้วแหละเนาะ มีมากมายนะคะ นี่แหละวิถีชีวิตทำงานของป้าโมนาจ้า